แล้วถ้าสมมติว่าในนี้เป็นภาคไทยเราจะดูหนังไทยก็ภาคไทยใช่ไหม
นี่ไง
ถูกต้อง
ใช้นี้ก็ได้
ทั้งหมดเลย
ใช่
part นี้นะครับช่วยถ่ายผมเยอะๆนะฮะเพราะผมดูฉลาดมาก
ได้
เอาล่ะถึงแม้ว่าพี่ตั๊กจะปรับ HD ไม่เป็นแต่หนูก็โอเคอ่ะ
โอเคนะพี่ว่าโอเคนะ
พอ
หนูก็ให้อภัยอ่ะอันนี้เขาดูหนัง
โอเค
ต้องดูหนังส่วนตัว
ส่วนตัว
อ๋อ ดูหนังเท้าไงบ้าไง นี่เอ็งอำพี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
แต่ว่าจะแนะนำอะไรแม่กับน้องมดอย่างหนึ่ง
ทำไมอะคะพี่
อย่าว่านะ
ค่ะ
ว่ามาเลย
อย่าว่านะ
ค่ะ
การบูนสักถ้วยนึง หนูจะตายไหมเนี่ย โอ้โหใครก็ได้ปลดปล่อยโลกไปจากที่นี้
ไหน
เออ
คือณตอนนี้นะ เดี๋ยวก่อน
อย่า
เหม็นจริงๆไม่ใช่คือ อยากให้กล้องตอนเนี้ย
ได้รับกลิ่นนะ
ไม่ใช่ เป็นระบบของ 4D อ่ะ คือมันจะมีทั้งกลิ่นมีทั้งเสียงมีทั้งภาพเลยอ่ะเอ็งไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะไปถ่ายข้างใน
กิน เข้าไป ข้างใน
บอกด้วยกลิ่นเป็นไงบ้าง ฮะ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
โอเค
ช้ามันช้าช้า
เอ้ยเราเป็นตากล้อง ต้องทนทุกสถานการณ์จะร้อนจะหนาวจะจาม เขาเป็นดาราจามได้เก็บภาพตอนเขาจามด้วย
ใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับผมโกตั๊กนะครับผมสามารถติดตามได้ต้องปุ่มกดอะไรกดปุ่มอะไร
ครับผม ปุ่มกด subscribe
อะไรนะ
subscribe subscribe
ด้านล่างนี่เลยนะครับผมก็จะมีเบื้องหลังมีอะไรฮาๆหลุดๆนะครับอยากดูคนบ้าก็ติดตามได้เลยนะครับอย่าลืมกดปุ่ม
โอเค ใช่ครับผมใช่ฮะ subscribe
ด้านล่างนี้นะครับ กดนะครับ